เพื่อเป็นกำลังใจแก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องต่อไป
ท่านประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ตั้นค่ะ ซึ่งรางวัลนี้ก็ได้รับเกียรติจากนางสาวพิมสิริสิริแก้วนะคะนักกีฬาสมัครเล่นหญิงเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นผู้เชิญรางวัลได้ด้วยค่ะ หนึ่งเหรียญเงินจากการแข่งขันเอเชียนยูธเกมนะคะที่ประเทศจีนหนึ่งเหรียญเงินจากการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศเมียนมานะคะ บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์นะคะนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ด้วยนะคะผลงานดีเด่นแน่นอนค่ะในรายการ Omega Dubai Lady Master สองพันสิบสาม ก็ถือว่าเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มากนะคะที่โปรแหวนนั้นสามารถที่จะคว้าแชมป์มาได้ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะสำหรับกีฬากอล์ฟนั้นเธอก็ถือว่าทำผล
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึก ภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทางกกทนะคะ ที่ ได้เลือกแหวนณตรงนี้ก็ดีใจสุดๆค่ะ ค่ะ ปีนี้ก็ ก็มีชนะหลายรายการเหมือนกัน แต่ก็รายการเด่นก็คือแมตช์ European Tour ค่ะดูดูไบ Ladies Masters ค่ะ ก็คาดหวังไว้ว่าติด top สิบ ใน Order of Merit of ของ แอล พี จี เอ Tour ค่ะ แล้วก็อยากจะติด top สิบ ของ World Ranking ด้วยค่ะ